ค่ะสำหรับวิธีการทำขนมตาลของเรานะคะ เด็กๆก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ นี่นะคะมีแผ่นกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีนะคะ สีก็จะต้องเป็นสีเขียวกับสีเหลืองนะคะ เพราะว่าขนมตาลของเรามีสีเหลือง แล้วก็ใบตองของเราสีเขียวนะคะ แล้วก็มีกรรไกรสำหรับตัดแล้วก็กาวค่ะ วิธีการทำนะคะ อย่างแรกเลยเราก็จะมาระบายสีก่อน โดยเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าสี่เหลี่ยมของเราจะมีทั้งหมด สี่อันนะคะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยสี่เหลี่ยมของเราก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แต่เอ๊ะเราจะมาระบายสีอะไรตรงไหนบ้างนะ อย่างแรกเลยนะคะ เด็กๆเห็น สี่เหลี่ยมนะคะที่มีเส้นประแล้วก็เส้นต่างๆนะคะ รอบด้าน ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีเขียวลงไปนะคะ ระบายลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะนำสีเหลืองมาระบายสี่เหลี่ยมอีกสองอันนะคะ สี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างล่างนะคะ ด้านล่างนี้นะ สี่เหลี่ยมนี้ยังไม่ต้องระบายนะคะ เด็กก็ระบายลงไปเลยค่ะ ให้เต็มกรอบเลยนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อเด็กๆระบายเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาตัดกันนะคะ โดยเด็กๆก็ตัด ให้ครบทั้ง สี่รูปเลยนะคะ ก็คือรูปนี้ รูปนี้ รูปนี้ แล้วก็รูปนี้นะคะ เด็กตัดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆยังใช้กรรไกรไม่ค่อยถนัดนะคะ ตัดไปตามสี่เหลี่ยมเราเลย ค่ะ แล้วเมื่อเด็กๆตัดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แยกชิ้นส่วนออกจากกระดาษแล้ว เด็กๆก็หยิบสีเขียวขึ้นมานะคะ แล้วเด็กๆจะเห็นนี่นะคะ มันจะมีรอยปะอยู่ เด็กๆก็นำกรรไกรนะคะ ตัดตามรอยปะเลยนะคะ ให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เราจะมาทำ กระทงสำหรับใส่ขนมตาลของเรากัน ตัดแค่ถึงรอยปะนะคะ ไม่ต้องตัดเลยไป นี่รอยปะมีแค่ไหน เด็กๆก็ตัดไปแค่นี้นะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นนะคะ เด็กๆก็ พับนะคะ พับตามเส้นนี้นะคะ ที่ครูได้กำหนดไว้นะคะ เด็กๆก็พับเลย พับขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ให้พอดีกับเส้น พับให้ครบทั้งสี่ด้านเลยค่ะ เมื่อพับเสร็จออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ให้เด็กๆนะคะ นำกาวนะคะ ทาตรงบริเวณที่ เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ สังเกตนะคะ จะมี สี่เหลี่ยมที่เป็นอันเล็กและสี่เหลี่ยมที่เป็นอันใหญ่ที่ถูกตัดออกมา ให้เด็กๆนะคะนำกาวแต้มทาให้ครบทั้งสี่มุมนะคะ ตรงสี่เหลี่ยมเล็กๆ ทาให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆหันกลับด้านมานะคะ เป็นด้านสีขาวนี้ เด็กๆนำมุมนะคะ ตั้งขึ้นอย่างนี้นะ จับกระดาษขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ พับส่วนที่เป็น สี่เหลี่ยมเล็กๆเข้ามานะคะ เพื่อ นำสี่เหลี่ยมอันยาวติด นี่นะคะ ให้ครบทั้งสี่ด้านเลย ก็จะได้ออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ เป็นกระทงสำหรับใส่ขนมตาลของเรา จากนั้นกระดาษสีเหลือง เด็กๆก็นำมาขยำค่ะ ขยำเลย ส่วนอีกอันนึงเด็กๆก็ ใส่นะคะ กระดาษที่ขยำอีกอันนึงใส่ลงไปเลย ขยำ ขยำให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ เมื่อเป็นก้อนกลมๆแล้ว เด็กๆก็ทากาวลงไปข้างล่าง ลงไปให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อที่จะนำมาติดด้านล่างอย่างนี้นะคะ จากนั้นกระดาษสีขาว เด็กๆก็ ฉีกนะคะ ฉีกให้เป็นเส้นๆ ค่ะ แล้วเด็กๆฉีกกระดาษมาแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ มาโรย กระดาษของเราก็เสมือนกับว่าเป็น มะพร้าวที่โรยหน้าขนมตาลแล้วนะคะ เด็กๆก็ทากาวลงไป แล้วก็ติดลงไปด้านบนเลยของขนมนะคะ กี่ชิ้นก็ได้ค่ะ อืม เรียบร้อย ขนมตาลของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ